สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงจิจะมารีวิว deck ของลูกค้าอีกเช่นเดิมนะครับผม เป็น deck ที่มี Commander ชื่อว่า Imoteck the Storm Lord นะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครจากซีรีส์ของ Warhammer นะฮะ ตัวผมเองไม่ได้เป็นแฟนของ Warhammer โดยตรงนะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าจาก mechanic ของตัวเนี้ยมันบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดนะครับ Artifact ออกจาก Graveyard นะฮะ การที่เราจะออกจาก Graveyard ได้นะก็คงจะมีวิธีการก็คือการ remove หลุมนะฮะ exile หลุม หรือว่าการหยิบ creature นะครับ ต้องเป็นอ๋อเป็น artifact ไม่จำเป็นต้องเป็น creature นะฮะ หยิบ artifact ชิ้นนั้นขึ้นมือนะครับ น่าจะมี สอง แบบนะครับอ๋อมี สาม แบบนะฮะ หยิบจาก graveyard ขึ้นสู่มือ หยิบจาก graveyard ขึ้นสู่สนามนะครับ หรือว่า exile จาก graveyard เมื่อเราทำเช่นนั้นได้ แล้วเจ้ามี Imoteck อยู่บนสนามเนี่ยนะฮะ เราก็จะสามารถที่จะเอาชิ้นส่วนของ artifact เหล่านั้นน่าจะเป็นธีมนะครับ เมื่อ artifact ออกจาก graveyard ได้จะสามารถสร้างโทเค็น สอง สอง Black Necro Necron Warrior Artifact Creature สอง ตัวนะฮะทำให้เราเหมือนกับกอบโกยศพเศษซาก Artifact จาก graveyard จากในหลุมเนี่ย เมื่อมีการหลุดจากในหลุมด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ เราจะได้ของแถมเป็นอ่าสอง สอง Token Creature นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น Artifact ด้วยนะฮะ แล้วก็ทุกๆ beginning of combat นะฮะเราตัวนี้เจ้า Imoteck เนี่ยจะสามารถจิ้ม Creature ฝั่งเรา หนึ่ง ตัวนะครับทำให้ Creature ของเรา หนึ่ง ตัวมีพลังบวกสองบวกสองแล้วก็ Menace ด้วยครับไอ้ Menace ก็คือการที่เมื่อตี Attack ไปแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้ต้องเอา Creature สอง ตัวเป็นอย่างน้อยนะเพื่อจะมาบล็อกตัวนั้นนะครับ เรียกได้ว่าเราค่อนข้างที่จะมีโอกาสทำ damage ได้นะ เอาเศษซากเครื่องจักรที่ประกอบขึ้นมาเป็นโทเค็นหรือว่าจะเป็น creature ตัวใดๆก็แล้วแต่นะฮะบวกสองบวกสองแล้วก็ Menace Attack เข้าไปเป็นการทำ damage ได้นะครับ เมื่อเจ้า Imoteck นี่ก็เหมือนกับเป็นแม่ทัพอยู่แนวหลังนั่นเองนะครับผม น่าจะมีความสามารถที่อ่านมาแล้วจะประมาณนี้นะ ตัวผมก็ได้จัด deck นี้ตามออเดอร์ของลูกค้านะครับ ในงบประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ deck เนี้ยผมไม่มั่นใจว่ามี Precon หรือเปล่านะ แต่ว่าผมมีชิ้นส่วนของ Precon นะครับ ของชุดเนี้ยประมาณหนึ่งก็เลยเอามาประกอบกับการ์ดใดๆก็แล้วแต่มากมายที่สนับสนุนนะครับ ตัวนี้ซึ่งทุกๆ deck ที่ผมทำเนี่ยผมจะมีการ research จากเว็บ อี ดี เอช Rec อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งเป็นเว็บที่รวบรวมสถิตินะครับ การจัด deck เราลดหวอไปก่อนนะครับ ขออภัยฮะ การจัด deck ที่แจ่มที่สุดบนโลกนะครับ ผมก็จะคัดเลือกนะครับใบที่ดีที่สุดในงบประมาณที่ลูกค้าต้องการนะฮะมาใส่ไว้ ไม่ว่าจะเป็นชุด deck เดียวกัน หรือว่าอาจจะหลากหลายชุดอย่างเช่น deck นี้เป็นต้นนะฮะในเมื่อเป็น deck ดำล้วนนะผมก็จะใส่ แล้วก็เป็น deck Artifact ด้วยนะฮะเพราะว่าเราต้องการที่จะใช้ความสามารถจากการขุด Artifact เหล่านั้น remove Artifact เหล่านั้นจาก graveyard เนี่ยเราจะได้ของแถมเป็นโทเค็นดังนั้น creature ของเราทุกๆตัวแม้ว่าจะเป็น deck ดำเนี่ยก็แทบจะเป็น deck เป็น Artifact ด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นดำกับ Artifact ก็เป็นคู่สีที่เข้ากันมากๆนะฮะ Artifact จะเข้ากับสีฟ้ากับเข้ากับสีดำนะครับผม แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่เกี่ยวกับการ เน้นเม็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเคาน์เตอร์นะครับผม ซึ่งเป็นคล้ายๆกับว่าการเสริมสร้างพลังของสไตล์ Artifact นี่แหละ ก็จะเป็นการประกอบร่างเพิ่มเติมพลังเข้าไป Modular เนี่ยก็สามารถที่จะหยิบเม็ด Artifact เนี่ยเม็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยจ่ายให้กับตัวอื่นได้นะฮะ แล้วก็จะมีการ์ดโกประเภท Golem ประเภท Construct นะฮะที่ขุดมาจากหลุมได้นะราวกับว่าเป็นเครื่องจักรที่ไม่มีชีวิตจิตใจนะเมื่อตายแล้วก็สามารถประกอบร่างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้นะครับ จะมี creature บางส่วนที่ add mana ได้ด้วยนะครับ มันมี creature เนี่ยถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยก็คือเป็นการ์ดจากชุด Warhammer โดยตรงเลยนะฮะผมก็จะมีหลุดๆแถมๆมาจากหลายๆที่นะฮะหลากหลายใบก็เรียกได้ว่ามีใบไหนที่เข้ากับ deck นี้ได้ก็เอามาให้หมดทั้งร้านเลยนะครับ นอกจากนั้นเป็น Construct เนี่ยจะมีการ์ด Construct ที่เน้นเอ่อเป็นธีมว่าเอาชิ้นส่วนจาก graveyard งัดขึ้นมาหรือ remove ไปนะครับทำให้เราลดค่าร่ายนะฮะแล้วเราก็ยังได้ของแถมเป็นเหล่าโทเค็นทหารจากความสามารถของ Imoteck อีกด้วยนะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะอ่านความสามารถเพิ่มเติมก็ไปดูได้ใน Deck Description ที่ผมจะแนบไว้ใน YouTube นี้นะครับผม จะมีเนื่องจากเราจะมีการเกิดและตายบ่อยนะฮะเราก็จะเอาความสามารถของสีดำนี่แหละ ที่ใช้ในการที่จะเมื่อมี creature หล่นหลุมเมื่อเกิดการ sac นะครับคุณ create หรือ sac creature each opponent ลดหนึ่ง life นะครับ สามารถ mill การ์ดได้เพื่อทำให้ในหลุมเรามีของ แล้วเราก็สามารถจะมีการ์ดในการงัดขึ้นมาในการขุดด้วยวิธีการต่างๆนะฮะ deck นี้ก็อาจจะเป็นการ์ด combo กับ Reanimate ได้ด้วยนะฮะแต่ว่า deck นี้ผมไม่ได้ใส่การ์ดชุบชีวิตโดยตรงสักเท่าไหร่จะเป็นการที่งัดขึ้นมาบนมือหรือว่าบนสนามเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ส่วน Artifact นะครับเนื่องจากเป็น deck ดำล้วนเนี่ยเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องของการให้สีมากนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยๆทุก turn เราต้องมี mana ลงนะครับแต่ว่าเราจะมีข้อได้เปรียบเพราะว่าสังเกตเลยนะครับไม่ว่าจะมี deck ไหนที่ผลิตโทเค็นเยอะๆผลิตโทเค็นฟรีๆเนี่ยเราจะใส่การ์ดประเภทนี้ครับ Ashnod Altar นะครับหรือว่า Bolas Citadel นะฮะในการที่จะ เช็คนะครับ เมื่อตอนนี้ Sac สิบ Non-Land Permanent เนี่ย each opponent lose สิบ life เมื่อเรามีโทเค็นเยอะๆนะฮะเราก็ sac ทิ้งเลยเพื่อเป็นการ ยิงรอบวงนะครับ หรือใบนี้นะฮะในการ sac โทเค็นเพื่อเร่ง mana นะฮะเรียกได้ว่าเอาเหล่าโทเค็นทหารของเราเนี่ยใช้มันเป็นตัวทรัพยากรนะครับเพื่อจะได้ mana ใสมา สอง อัน แล้วเราก็เอาสีดำผสมเพิ่มเติมในการจ่ายนะครับแล้วก็อย่างเช่นใบนี้นะฮะ art สวยมากเลย art กิ๊บเก๋มากนะอาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับ Krark Clan Ironworks นะครับ ทำให้ Sac Creature Sac Artifact หนึ่งตัวได้ mana ใสสองอันคล้ายๆกับอันนี้นะอันนี้ Sac Creature แต่อันนี้บังคับว่า Sac Artifact แต่ข้อดีของเขาก็คือบางทีไม่จำเป็นต้องเป็น Creature นะฮะเอา Artifact ชิ้นไหนก็แล้วแต่ที่อยู่บนสนามของเราเนี่ยมาโยนทิ้งเพื่อเปลี่ยนเป็นบีบบีบ Artifact เปลี่ยนเป็น mana พลัง mana ได้นะครับ มันดียังไงนะฮะอย่างเช่นใบนี้นะฮะเป็น Artifact Land นะครับเป็นจริงเป็น Artifact Land ที่เออลงมาเหมือน Land นะครับเป็น Artifact ด้วยนะฮะเท่ากับว่าใน turn ที่เราลงใบนี้มี mana ใช้ใช่ไหมครับ tap แล้วยังสามารถบีบนะครับ sac ใบนี้ทิ้งนะครับแล้วก็เอา mana อีกสองนะครับเป็นการเร่ง mana ใบเดียวได้ถึงสาม mana เลยทีเดียวนะฮะยังจะมี Artifact Land ใส่เพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะ Artifact Land Legendary Land ใบนี้นะครับ sac ใบนี้ทิ้งสามารถ Search Library for Artifact Card นะฮะทำให้เราสามารถที่จะเรียกได้ว่า deck นี้ใส่ Artifact แทบจะทั้ง deck อยู่แล้วเราสามารถ Search ใบที่เราต้องการได้เลยนะฮะที่เหลือจะเป็น Basic Land Sorcery ก็จะเป็นการ์ดประเภทถมหลุมนะฮะแล้วก็การ์ดประเภทงัดออกมาจากหลุมนั่นเองนะเพราะว่าเราจะเน้นความสามารถ trigger ของเจ้า Imotekh ที่ยืนยิ้มอยู่บนอยู่อยู่ด้านหลังนั้นน่าจะไม่ได้เน้นตีสักเท่าไหร่เพราะพลังเขาไม่ได้สูงอะไรนะฮะเมื่อมีการเด้งเข้าเด้งออกเนี่ยเราจะได้เหล่าศพเครื่องจักรออกมาเป็นกองทัพของเรานะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ Unearth นะครับ Living Dirge นะครับผมก็สามารถที่จะเลือกจะจ่ายได้ว่าจะเอาความสามารถไหนจะเป็นสามารถนี้เป็นหลักแล้วยังต้องมาบวกเห็นไหมสามีจะมีสัญลักษณ์บวกอยู่ด้วยนิดๆนะฮะเป็นไม่สามารถจ่ายสอง เพียวๆได้นะต้องอย่างน้อยสองบวกหนึ่งหรือว่าสองบวกสองนะฮะสามารถเลือกทั้งสองโหมดได้ถ้าเรามี mana พอนะครับผมก็จะประมาณนี้นะ Dread Return นะครับผมทำให้ Return Creature Card จาก Graveyard ขึ้นบนสนามนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรางัด Creature ที่เป็น Artifact ด้วยก็จะได้โทเค็นแถมมาด้วยครับ Instant นะฮะก็แน่นอนว่าเราต้องมีการในการในการฆ่าในการจั่วเติมทรัพยากรการ์ดบนมือนะครับผม Go for the throat นะครับ Defile นะครับผมเดี๋ยวผมว่าน่าจะแถม Dark Ritual เพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับแถมให้ฟรีเลยนะฮะไอ Enchantment นั้นก็เป็นเหมือนเป็นเหมือน Engine นะฮะที่ใช้ในการที่จะ combo กับอันนี้ผิดหมวดนะฮะที่ใช้ในการ combo กับเจ้า Imotekh นั่นเองที่ทำให้มีการเด้งเข้าเด้งออกเด้งขึ้นเด้งลงแล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากการที่โยนทิ้งลงหลุมและการเอาขึ้นมือครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเหล่าโทเค็นนะฮะเนื่องจากผมไม่มีโทเค็นของเอ่อ Warhammer โดยตรงนะฮะแต่ผมก็เลยได้หยิบเจ้าซอมบี้สองสองมาแทนนะฮะเวลาลูกค้าเอาไปใช้เล่นเนี่ยอย่าลืมนะว่ามันเป็น Artifact ด้วยนะครับผมก็เป็นความสามารถและก็สีใกล้เคียงกันก็อย่าลืมนะเผื่อจะมีผลอะไรบ้างแต่หลักๆเท่าที่ผมอ่านยังไม่ได้มีผลอะไรเป็นโดยตรงนะฮะจะมี Insect ที่เป็น Artifact ด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยแถมโทเค็นนี้ไปแล้วก็ยังจะได้แถมเจ้าลูกเต๋าเคาน์เตอร์เพิ่มอีกนิดหน่อยนะสามารถมาซื้อเพิ่มเติมได้แล้วก็ลูกเต๋ายี่สิบหน้านะแถมไปเลยนี่ดำล้วนๆเลยนะธีมดำทำหมื่นนะครับโอเค deck นี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจจัด deck นะครับทักมาทางเพจลุงจิได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะมีไอเดียอะไรนะฮะมีงบเท่าไหร่นะฮะอยากจะอัปเกรดอยากจะปรับปรุงอยากจะ trade นะฮะหลังๆนี้เริ่มจะมีคน trade กับผมเยอะขึ้นนะแต่ว่าแน่นอนว่าผมต้องรับใน rate เหมานะฮะอาจจะต่ำนิดนึงกว่าการขายแยกนะเพราะว่าหลายๆใบมันขายยากนิดนึงนะฮะแต่ว่า คุณได้งบตุ้มๆของการขาย deck มาให้ผม แล้วผมก็เอางบนั้นเป็นเครดิตในการคุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาของอะไรในร้านผมนะครับตอนนี้ก็มีการ์ดเข้ามาใหม่เต็มร้านเลยนะฮะโอเคทีนี้คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนพูดเยอะแล้วนะครับวันนี้สามคลิปเลยทีเดียวขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบมาดูก็คอมเมนต์ด้วยนะสวัสดีครับ